ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ถือเป็นวาระสำคัญที่จะได้เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอิทก ผู้นำส่วนท้องถิ่นบ้านเรา โปรดพิจารณาให้ถ้วนที เลือกคนที่มีความรู้ ความสามารถ เข้าใจ เข้าถึง พึ่งได้ ใกล้ชิดเหมือนญาติมิตร มีความคิดวิสัยทัศน์ พัฒนากว้างไกล ทันโลก ทันเหตุการณ์ นายเกษม คำโสภา อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอิทก เบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอิทก เบอร์ 1 ยืน 1 ในเรื่องประสบการณ์บริหารงาน สารงานต่อ ก่องานใหม่ พัฒนาครั้งใหม่ ให้ถูกใจมากกว่าเดิม เพิ่มเติมเรื่องความจริงใจ บริหารงานโปร่งใส ตรงไปตรงมา นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 คนจริงรู้ใจ พัฒนาสิ่งใหม่ ให้ทันโลก มีความรู้ประสบการณ์ บริหารงานฉับไว ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เลือกตั้งนายกอบต.วังอิทก เลือกเบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1
เอาไวเร็วไว คนไทยเราไปเลือกตั้ง หนึ่งเสียงหนึ่งพลัง สร้างสรรค์ประชาธิปไตย อนาคตประเทศไทย อยู่ในมือพวกเราชาวไทย
คิดเป็นทำเป็นเน้นการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยวิสัยทัศน์ตามแนววิถีใหม่ให้ทันโลกทันเหตุการณ์มีใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรมเน้นย้ำเรื่องความสามัคคีประชาชนร่วมทำผู้นำร่วมคิดพันธกิจคืองานพัฒนานายเกษม คำโสภาเบอร์ 1 นายเกษม คำโสภาเบอร์ 1 เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอิทกเลือกเบอร์ 1 เลือกนายกอบต.วังอิทกเลือกเบอร์ 1 ยืนหนึ่งเรื่องประสบการณ์ ความชำนาญด้านการพัฒนา ไม่ต้องเสียเวลานับหนึ่งใหม่ สารงานต่อ ก่องานใหม่ หัวใจคือประชา สรรหาความเจริญ เดินหน้าตามแนววิถีใหม่ บริหารงานโปร่งใส เชิดชูวัฒนธรรม เน้นย้ำการกีฬา เศรษฐกิจชุมชนก้าวหน้า ชาวประชาสุขใจ นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1
เลือกเบอร์หนึ่ง
องค์การบริหารส่วนตำบลวังอิทกต้องการผู้นำที่มีความรู้ ความสามารถ มีประสบการณ์ในการบริหารทำงานอย่างโปร่งใส ตรงไปตรงมาด้วยใจสัตย์ซื่อ ถือคุณธรรม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล นายเกษมคำโสภา ผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอิทก หมายเลข 1นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1ขออาสาเข้ามารับใช้สานต่อบริหารงานอีกวาระหนึ่ง ด้วยวิสัยทัศน์อันแรงกล้า มุ่งมั่น พัฒนา สรรหาความเจริญ ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาของบุตรหลาน เอาใจใส่ต่อสุขภาพใจ สุขภาพกายของผู้สูงวัย เด็กและประชาชนทุกเพศ ทุกวัย ดูแลสารทุกข์สุขดิบของพ่อแม่พี่น้องอย่างใกล้ชิด คอยดูแลอำนวยความสะดวกในด้านสาธารณูปโภคต่างๆ ไฟฟ้า น้ำกินน้ำใช้ แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร แหล่งน้ำเพื่อการประกอบอาชีพ ถนนหนทาง ดูแลเรื่องความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อม พร้อมที่จะให้คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้น ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ผันแปรในขณะนี้ นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1พร้อมเสมอที่จะดูแลแก้ไขปัญหา พัฒนาตำบลวังอิทกได้อย่างต่อเนื่อง เพราะปัญหาในหลาย ๆ เรื่องได้เรียนรู้และเข้าใจด้วยประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา จากการเป็นนายกอบต.มาแล้ว ย่อมแสดงให้เห็นถึงการมีศักยภาพ พร้อมที่จะทำงานสานต่อ โดยไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1นายเกษมคำโสภา เบอร์ 1
เลือกเบอร์ 1
อยากได้นายกอบต.ที่มีความคล่องตัว มีประสบการณ์ พร้อมที่จะทำงานได้ทุกเมื่อ เลือกเบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 มองเห็นแนวทางการแก้ไขปัญหา แนวทางการพัฒนา ด้วยวิธีการที่ถูกต้องที่เหมาะสม ตัดสินใจดำเนินงานได้อย่างฉับไว มีศักยภาพในการบริหารงาน มีประสบการณ์ ความชำนาญ บริหารงานต่อได้ โดยไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 นายเกษม คำโสภา เบอร์ 1 พร้อมที่จะทำงานสานต่อได้ทุกเมื่อ ประสานความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชนอย่างคล่องตัว เลือกตั้งนายกอบต.วังอิทก เลือกเบอร์ 1 เลือกตั้งนายกอบต.วังอิทก เลือกเบอร์ 1 เข้าคูหากาเบอร์ 1 เข้าคูหากาเบอร์ 1
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่ ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่